ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับกลุ่มของพวกผม จะมา present เรื่อง ARM bigLITTLE นะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำสมาชิกในกลุ่มของผมก่อนนะครับ
สวัสดีครับผมนายณัฐพันธ์รักวิทยาศาสตร์นะครับรหัสหกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองสามครับ
สวัสดีครับ ผมนายอภิวัฒน์ ขวัญพฤกษ์ รหัส หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดสอง ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนทรแตงอ่อน รหัส หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สามหนึ่งห้า ครับ
สวัสดีครับผมนายศิริภพภักดีบุตรรหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดเก้าสอง นะฮะ How it start ก็เริ่มกันเลยนะฮะ ในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือ Smart Drive ทั่วไปเนี่ยล้วนมีชิปประมวลผลหรือเรียกว่า ซี พี ยู ทั้งสิ้น ซึ่งถ้าย้อนไปสมัยก่อนเนี่ยอุปกรณ์ Smart Drive เกิดขึ้นในตัวของ ซี พี ยู ที่เขาใช้เนี่ยเขาจะใช้สถาปัตยกรรมที่เรียกว่า ซี ไอ เอส ซี หรือเรียกสั้นๆว่า ซิส ซึ่งเป็นโครงสร้างสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนี้แหละฮะ แต่ว่า ซิส เนี่ยมัน เป็นสถาปัตยกรรมที่หนึ่งคำสั่ง จะสามารถทำงานได้หลายอย่าง ซึ่งพอมันเป็นหนึ่งคำสั่งทำงานได้หลายอย่างเนี่ย บางทีเราก็ไม่ได้ต้องการให้มันทำงานบางอย่าง แต่ว่ามันก็รวมไปในคำสั่งนั้นเลย ซึ่งทำให้ ซิส เนี่ยมันค่อนข้างกินพลังงาน ก็เลยมีสถาปัตยกรรมอย่างหนึ่งออกมาที่ ARM ได้ใช้นะฮะ แต่ก็ ถามว่า ARM คืออะไร ARM ก็คือ ซี พี ยู อันหนึ่งที่ทำงานครอบคลุมทุกอย่างคล้ายๆ ซิส นี่แหละฮะ แต่ว่าเขาจะใช้ตัว สถาปัตยกรรมอีกตัวหนึ่ง ก็คือ RISC ซึ่ง RISC ย่อมาจาก Reduced Instruction Set Computing ซึ่งก็คือลดคำสั่งการทำงาน Computing ลง ก็คือ RISC เนี่ยหนึ่งคำสั่ง จะทำแค่หนึ่งอย่าง ซึ่งเราก็มาต่อว่า ARM เนี่ยทำไม มันถึงใช้ RISC แล้ว ARM เนี่ยมันย่อมาจากอะไร ARM เนี่ยย่อมาจาก Advanced RISC Machine ซึ่งขยายความออกมาก็ เป็นตัวของสถาปัตยกรรมที่ใช้ RISC มาอีกที ที่ไม่ได้ใช้ ซิส เนี่ยแหละฮะ ก็ไม่มีอะไรหรอก ถามว่าแล้วหนึ่งคำสั่ง หนึ่งการทำงานมันดีกว่ายังไงก็ ถ้าหนึ่งคำสั่งเนี่ยเราสั่งแค่นี้มันก็ทำแค่นี้ มันจะไม่ทำเกินกว่านี้ทำให้การทำงานของ ARM เนี่ย ค่อนข้างกระทัดรัดแล้วก็ไม่ซับซ้อนทำให้มันก็ไม่กินพลังงานมาก กินพลังงานกินไฟน้อยกว่า ซิส นั่นเองฮะ นี่ก็คือเป้าหมายของ ARM ก็คือการลดการใช้พลังงานลงนั่นเอง แต่ว่าปัญหาก็คืออะไร ปัญหาในปัจจุบันเนี่ยก็คือถึง RISC หรือ ARM เนี่ยเขาจะมุ่งเน้นไปที่การทำให้มันคำสั่งน้อยเพื่อที่จะกินพลังงานน้อย แต่ว่าข้อจำกัดของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือ ยิ่งเราต้องการความเร็วสูงทรานซิสเตอร์ในตัวชิปมันก็จะยิ่งเยอะ พอมันเยอะขึ้น ก็จะทำให้มันกินพลังงานเยอะขึ้น พอกินพลังงานเยอะ มันก็จะเกิดการ overheat ก็คือความร้อนสูง แล้วทั้ง overheat และกินพลังงานเยอะ ก็จะยิ่งทำให้แบตเตอรี่ในตัวอุปกรณ์เนี่ยเสื่อมเร็วขึ้นด้วยเช่นกัน นี่คือปัญหาหลักๆของสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะฮะ Objective หรือเป้าหมายในการพัฒนาตัว ARM ให้ขึ้นไปเนี่ยก็คือเราจะต้องการ performance ที่สูงขึ้น แต่ก็ต้องการการประมวลเอ่อต้องการพลังการใช้พลังงานที่น้อยลง แต่ว่าสองสิ่งเนี้ยเนี่ยมันไปด้วยกันได้ยาก เพราะว่าชิปที่ความเร็วสูงก็จะย่อมกินพลังงานเยอะ ชิปที่กินพลังงานน้อย ก็ไม่ได้ความเร็วสูงขนาดนั้น ก็เลยเป็นตัว challenging ของทาง engineering นะฮะ ก็เลยเกิดสถาปัตยกรรมอีกตัวหนึ่งของ ARM ขึ้นมาก็คือ ARM bigLITTLE ถามว่า ARM bigLITTLE คืออะไร มันก็คือเป็นสถาปัตยกรรมประมวลผล Processing Architecture ที่พัฒนาโดย ARM Holding ที่มีเป้าหมายที่จะเอา Core Processor ที่ประหยัดพลังงาน แล้วแต่ความเร็วต่ำมารวมกับ Core Processor ที่ความเร็วสูง แต่กินพลังงานสูงเช่นเดียวกัน มารวมกันอยู่ใน ซี พี ยู ตัวเดียวกัน เพื่อที่เราจะสามารถเลือกใช้ได้กับให้เหมาะกับ process ที่เราต้องการ หลักการของ bigLittle ก็คือการรวมแกน Little ที่ประหยัดพลังงานกับแกน Big ที่มีประสิทธิภาพสูงเข้าด้วยกันเป็น bigLittle ตัวอย่างของการประมวลผลที่ต่างกันโดยทั่วไปแล้วเนี่ยประกอบด้วย processor ที่มีสถาปัตยกรรมทางฮาร์ดแวร์เนี่ยที่แตกต่างกันแต่สถาปัตยกรรมทางซอฟต์แวร์ที่เหมือนกัน เช่นเราเอา ซี พี ยู ตัว core คนละรุ่นอย่างเช่น ซี พี ยู เอ ห้าสิบเจ็ด มาไว้ในตัว ซี พี ยู เดียวกันกับ Cortex เอ ห้าสิบสาม ซึ่ง สอง ตัวเนี้ยเป็นสถาปัตยกรรมทางฮาร์ดแวร์คนละตัวกัน แต่ว่ามีสถาปัตยกรรมทางซอฟต์แวร์ ก็คือใช้ภาษาเดียวกันเนี่ยอันเดียวกันเราสามารถเอามารวมกันได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวคนละสถาปัตยกรรมซอฟต์แวร์เนี่ยจะไม่สามารถเอามารวมกันได้นะฮะ ซึ่งเขาเรียกรวมๆกันว่า เอช เอ็ม พี ก็คือ Heterogeneous Multiprocessing คือ process ทั้งหมดในระบบ เอช เอ็ม พี จะเชื่อมโยงกันโดยสมบูรณ์และรัน Image บนระบบปฏิบัติการเดียวกัน ก็คือหลักการพื้นฐานง่ายๆของ bigLittle ก็คือถ้าเกิดว่าเป็น process ที่ต้องการพลังงานหนักๆ อย่างเช่นเล่นเกมดูวิดีโอตามรูปด้านซ้ายนะฮะก็จะรันใน core เอ ห้าสิบเจ็ด ที่เป็น core แรง แต่ถ้าเราแค่ฟังเพลงหรือกด เอส เอ็ม เอส โทร ก็จะรันใน Cortex เอ ห้าสิบสาม ที่เป็นตัว core ที่ไม่แรงแต่กินพลังงานน้อยนั่นเองครับ
ต่อไปนะครับ เราก็จะมาพูดถึงโครงสร้างของระบบใน bigLittle กัน โดยตัวซอฟต์แวร์ใน bigLittle เนี่ย มันจะต้องการส่งข้อมูลระหว่าง Big Cluster กับ Little Cluster ซึ่งเราก็สามารถแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการเชื่อมกันด้วย Cache Coherent Interface หรือย่อสั้นๆว่า ซี ซี ไอ ทำให้สามารถส่งข้อมูลหากันได้ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่มี ซี ซี ไอ เนี่ย การส่งข้อมูลระหว่าง Big กับ Little เนี่ย มันก็จะต้องทำผ่าน Main Main Memory ซึ่งมันช้าและเปลืองพลังงาน และยังต้องการซอฟต์แวร์ช่วยจัดการ cache อีกด้วย ซึ่งมันก็จะเพิ่มความซับซ้อนเพิ่มขึ้นไปอีก แต่นอกเหนือจาก ซี ซี ไอ แล้วเนี่ย ระบบยังต้องการ Interrupt Controller อีกด้วย เพื่อให้สามารถส่งการ Interrupt ไปยัง core อื่นๆได้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโมเดลการทำงานของซอฟต์แวร์ใน bigLittle โดยตัวโมเดลเนี่ยจะสามารถแบ่งออกได้เป็น สาม ประเภท หนึ่ง ก็คือ Cluster Migration สอง ซี พี ยู Migration สาม Global Task Scheduling สำหรับ Cluster Migration เนี่ยจะทำงานแค่ Cluster เดียวเท่านั้น แบ่งสลับกันทำงานเพื่อประหยัดพลังงานมากที่สุด ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะทำงานบน Little Cluster และทำงานบน Big Cluster ช่วงเวลาสั้นๆ ตอนที่ต้องการทำงานหนัก ซึ่งนั่นก็หมายความว่าโมเดลนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะกับซอฟต์แวร์ที่ใช้งาน core หนักแค่ core เดียว เพราะไม่งั้น Cluster Migration เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปใช้ Big Cluster แทน แล้วก็จะไม่ประหยัดพลังงาน ทำให้ Cluster Migration เนี่ยไม่ค่อยนิยมกันสักเท่าไหร่ สำหรับ ซี พี ยู Migration ซี พี ยู Migration เนี่ยก็จะจับคู่ Big กับ Little Core เอาไว้ คู่ใครคู่มัน แล้วระบบจะมองเห็นแต่ละคู่เป็นหนึ่ง Virtual Core เท่านั้น ซึ่งหลังฉากเนี่ยมันจะสลับกันใช้งานทีละ core เมื่อภาระงานสูงก็จะใช้ Big Core และเมื่อภาระงานน้อยก็จะใช้ Little Core ในการส่งต่องานเนี่ยระบบก็จะจ่ายไฟให้ core ที่จะมาแทนที่ และส่งต่อข้อมูลสถานะการประมวลผลไปให้ จากนั้นก็ปิด core เดิม รูปแบบนี้เนี่ยถือว่าก้าวหน้าและยืดหยุ่นกว่าแบบแรก เพราะว่าแต่ละคู่เนี่ยจะสามารถเลือก core ได้อย่างอิสระ สามารถมีทั้ง Big และ Little Core ทำงานอยู่ในเวลาเดียวกันได้ สุดท้ายก็คือ Global Task Scheduling มันจะมี โอ เอส Task Scheduler ที่จะมีความรู้ความสามารถในการทำงานของแต่ละ core โดยใช้สถิติการทำงาน Scheduler จะคอยดูความต้องการของซอฟต์แวร์ thread แล้วก็ใช้ข้อมูลนั้นเนี่ยเลือกว่าให้ทำงานบน core ไหน ส่วน core ที่ไม่ใช้เนี่ยก็จะสามารถปิดไปได้ ถ้าทุก core ใน cluster ไม่ได้ใช้งาน ก็สามารถปิดไปทั้ง cluster ได้เลย โดยวิธีนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์อยู่หลายอย่าง อย่างแรกคือ ระบบสามารถมีจำนวน Big Core กับ Little Core ต่างกันได้ สอง คือแต่ละ core เนี่ยสามารถทำงานเมื่อไหร่ก็ได้ ต่างจาก migration ที่ต้องสลับกันใช้ สาม ก็คือสามารถเลือก interrupt core ที่ต้องการได้
ใช่ครับ แล้วตัวสถาปัตยกรรม bigLittle ครับมาช่วยเรายังไงครับแค่ไหน สำหรับคนที่อาจจะตามไม่ทันนะครับผม ตัวเทคโนโลยี bigLittle ครับคือเทคโนโลยีที่จะใช้หน่วยการประมวลผลสองแบบนะครับ ก็คือหน่วยการประมวลผลแบบ Big ที่เน้นไปที่การให้พลังงานที่แบบประมวลผลที่สูงที่สุดนะครับผม กับหน่วยประมวลผลแบบ Little ที่จะเน้นไปที่การให้พลังงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ตัวอย่างของชิปหน่วยประมวลผล Little อะครับ คือ Cortex เอ เซเว่น นะครับ ที่เราจะเจอใน Raspberry สอง Cortex เอ ห้าสิบสาม นะครับ ที่เราจะเจอใน Raspberry สาม ที่เราใช้ในการเรียนอยู่นะครับผม ต่อมาครับก็จะเป็นตัวอย่างของหน่วยประมวลผล Big ครับ ก็คือ Cortex เอ สิบห้า Cortex เอ ห้าสิบเจ็ด โดย Cortex เอ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็จะมี Cortex เอ เจ็ดสิบสอง นะครับ ที่เราจะเจอใน Raspberry สี่ ครับ เป็น successor ของมันนะครับ โดยการทำงานหลักๆครับ คือจะมีชิป Little ครับทำงานเป็นตัวหลัก เมื่องานเริ่มที่จะหนักเกินไปนะครับ ก็จะทำการเปิดใช้งานตัวของชิป Big เพื่อทำการย้ายงานนะครับ หรือที่เราเรียกว่าการ migration นะครับ โดยการจะทำการย้ายงานนะครับ จากตัวของ Little ครับ ไปยัง Big หรือว่าอาจจะเอางานต่อไปให้ Big นะครับผม ส่งผลทำให้การทำงานนะครับ เสร็จตรงตามความต้องการมากขึ้น เร็วมากขึ้นนะครับ แล้วเมื่อภาระงานน้อยลงจนไม่จำเป็นต้องเปิด Big นะครับผม ก็จะทำการปิด Big เพื่อลดการใช้พลังงานครับ ทำให้ตอบโจทย์ในเรื่องของ performance และก็ efficiency นะครับผม โดยสรุปครับ ชิป Little จะเป็นตัวที่ทำงานเป็นหลักนะครับผม และเราจะใช้ Big นะครับ เป็นตัวเร่งความเร็วครับผม และนี่ครับ คือกราฟตัวอย่างการเปรียบเทียบ การใช้พลังงานเทคโนโลยี Big Little นะครับ เทียบกับการใช้ชิปปกติครับ โดยตัวของ Big Little นะครับ จะใช้เป็น สี่ Big แล้วก็ สี่ Little นะครับ แล้วก็ชิปปกติจะใช้เป็น สี่ Big นะครับ โดยสีฟ้าในกราฟที่เราเห็นนะครับผม ก็คือกราฟเปรียบเทียบการใช้พลังงานของ ซี พี ยู นะครับผม แล้วก็สีแดงนะครับ คือกราฟเปรียบเทียบการใช้พลังงานของ เอส โอ ซี นะครับผม หรือก็คือรวมทั้งหมดนะครับ โดยเราจะเห็นได้ว่าการที่เราใช้สถาปัตยกรรม bigLittle นะครับ ส่งผลให้เราประหยัดพลังงานในเชิงของ ซี พี ยู นะครับ มากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และโดยรวมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการใช้งานนะครับ รันในโปรแกรมทดสอบนะครับผม โดยเราจะเห็นเป็นสองฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งที่ใช้งานมากกว่าสี่ thread แล้วก็ฝั่งที่ใช้งานน้อยกว่าหรือเท่ากับสี่ thread นะครับผม ในการใช้งานการรันโปรแกรมที่มีมากกว่าสี่ thread นะครับ ก็จะใช้ความสามารถของชิป Big นะครับ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยหากแกนใหญ่นะครับ ไม่ว่างก็จะสามารถแบ่งงานไปยังแกนเล็กได้นะครับผม อย่างเช่นพวก เอ่อ ตัวที่ใช้การประมวลผลน้อยๆครับ อย่างเช่นพวก เอ่อ service นะครับ ที่มันใช้การประมวลผลน้อยๆ ที่มันจะมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อชิป Big ว่างนะครับ ก็จะทำการ idle pool migration นะครับผม โดยการมันก็คือการดึงงานที่ต้องการการใช้งานของประสิทต้องการการใช้งานในการประมวลผลเยอะๆนะครับผม จากตัวของ Little อะครับ ไปยัง Big ให้ Big ทำงานประมวลผลนะครับ เพื่อที่จะทำให้ประมวลผลได้อย่างเร็วยิ่งขึ้นนะครับผม ในการรันโปรแกรมทดสอบนะครับ ที่ใช้น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่ thread นะครับ ก็ไม่ได้ทำให้การประมวลผลของชิป Little ตกลงนะครับ เมื่อเทียบกับการใช้งาน Big อย่างเดียวนะครับ เนื่องจากว่ามีการทำตัวของ Thread Affinity Management นะครับ ซึ่งจะทำให้ใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ โดยตัวของ Big ก็จะไม่ถูกนำไปใช้งานในเล็กๆน้อยๆหรือทำบ่อยๆนะครับผม โดยเทคโนโลยีนี้สามารถทำงานด้วยตัวของมันเอง และสามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากนะครับผม ทำให้ผู้ผลิตนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้อย่างง่ายดายนะครับผม โดยสิ่งเดียวที่ผู้ผลิตต้องไปดูครับ คือเรื่องของการ config ตัวของ ดี บี เอฟ เอส นะครับ หรือการ config ในตัวของเรื่องของแรงดัน และก็ความถี่นะครับ ให้เหมาะสมกับการทำงานนั้นๆนะครับผม
อันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการ preview การใช้งานชิปของ ARM bigLittle นะครับอ่าซึ่งเกมที่ใช้นะครับจะเป็นเกมที่มีชื่อว่า Angry Bird นั่นเองนะครับ เริ่มแรกนะครับเราจะอยู่หน้าที่หน้าเมนูนะครับ โดยทางด้านขวานะครับ จะเป็นการแสดงของ core แต่ละ core ที่มีทั้ง Big และ Little นะครับ ซึ่ง Big จะคือคือ A Core เอ สิบห้า นะครับ ส่วน Little จะเป็น Core เอ เจ็ด นะครับ เมื่อเราเมื่อเราข้ามเมื่อเราเข้าไปที่หน้าของเกมการหน้าของเกมนะครับ ซึ่งถ้ามีการเปลี่ยนฉากนะครับเอ่อ core ของ Big นะครับ จะมีการทำงานเริ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของ A Core เอ เจ็ด นะครับ จะเริ่มทำงานเรื่อยๆของมันอยู่แล้วนะครับ ครับผม เราจะเห็นว่า Core เอ เซเว่น ก็จะทำงานอยู่เรื่อยๆนะครับ มาสรุปอีกครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าเมนูของเกม Angry Birds นะครับ เราจะเห็นว่า Core เอ เซเว่น จะทำงานของมันอยู่เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของ เอ สิบห้า จะไม่มีการทำงานเลยนะครับ ในส่วนของ Core เอ สิบห้า นะครับ เราจะเห็นการทำงานก็ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนฉากของในเกมนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าของ Level นะครับ เมื่อเราเข้าตัวเกมนะครับ เมื่อเราเข้าตัวเกมปุ๊บ ไอตัวของ Core เอ สิบห้า นะครับ จะมีการ running นะครับ เพราะว่ามีการเปลี่ยนฉากกันเกิดขึ้นนะครับ นี่ครับ การประยุกต์ใช้ในตัวของ bigLittle ในด้านอุตสาหกรรมนะครับ เราก็จะใช้ในการใช้ในของเรื่องของ ซี พี ยู Intel Gen สิบสอง ที่ใช้เทคโนโลยีของ bigLittle นะครับ สอง นะครับ คือชิปประมวลผลของ Samsung ครับ มีชื่อว่าเป็น Exynos ห้า เป็น Octa Core นะครับ ใช้หลักการของ bigLittle เหมือนกันครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือชิปของ Qualcomm นะครับ จะใช้ Dynamic ไอ คิว นะครับ ซึ่งก็มาจาก bigLittle เหมือนกันนั่นเองนะครับ อ่า อ่า bigLittle นะครับ จะมีส่งผลในเรื่องของอุตสาหกรรมยังไงครับ หนึ่ง การควบคุมปริมาณงานที่โอนย้ายระหว่างคอจะยิ่งจะละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ สอง ความสามารถในการรองรับคลัสเตอร์ที่ไม่สมมาตรได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ เช่น มีคอ Cortex เอ สิบห้า อยู่สอง คอ และ คอ Cortex เอ เซเว่น อีกสี่ คอนะครับ สาม ความสามารถในการใช้คอทั้งหมดพร้อมกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานสูงสุดของ เอส โอ ซี เมื่อเทียบกับ ไอ เค เอส นะครับ กลุ่มของพวกเราจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ทุกคนครับมีคำถามอีกไหมจ๊ะ
อ่ามีคำถามครับอ่า bigLittle ครับได้ใช้ในอุปกรณ์ไหนบ้างครับในปัจจุบัน
อ่าก็ในปัจจุบันนะฮะ ก็จะมีใช้ในพวกอุปกรณ์ ไอ โอ ที อย่างเช่น Rock Pi แล้วก็ Orange Pi ห้า ที่ใช้พวก Rockchip อะไรพวกนี้ก็จะมีการใช้ตัวสถาปัตยกรรม bigLittle อยู่ แล้วก็อย่างพวก Snapdragon ที่เป็น ซี พี ยู ของของ Qualcomm เนี่ย ก็จะมีการใช้สถาปัตยกรรมตัว Dynamic ไอ คิว ซึ่งก็พัฒนาต่อมาจาก bigLittle อีกทีด้วยครับ ประมาณนี้
ผมมีคำถามครับ เรา Dynamic ไอ คิว เนี่ย มันต่างจาก bigLittle ยังไงเหรอครับ
โอเคครับเอ่อตัวของ Dynamic ไอ คิว นะครับแตกต่างจากตัวสถาปัตยกรรมตัวก่อนหน้าครับของมันอย่างตัว bigLittle นะครับยังไงนะครับผมมันต่างกันตรงที่ว่าตัวของ Dynamic ไอ คิว อะครับมีสิ่งที่เรียกว่า Dynamic ไอ คิว Share Unit นะครับหรือว่า ดี เอส ยู ซึ่งตัวเนี้ยนะครับจะมีบทบาทสำคัญนะครับในการเชื่อมต่อนะครับตัวของ Core และตัวของ Memory ครับเข้าด้วยกันนะครับผมซึ่งทำให้ Core สามารถคุยกับ Cache หรือคุยกับต่าง Core ได้โดยตรงนะซึ่งการที่เราทำอย่างนี้นะครับทำให้เราอะครับสามารถเอา Core นะครับหลายๆ Core มากจนถึงแปด Core นะครับยัดไปในคลัสเตอร์เดียวกันได้นะครับจากเดิมครับใน Architecture เก่านะครับผมก็จะสังเกตได้ว่าเราอะครับจะสามารถยัดได้ประมาณสิบ core นะครับผมซึ่งการที่เราอะครับเอา core หลายๆ core เนี่ยมารวมกันในคลัสเตอร์เดียวครับมันมีข้อดียังไงข้อดีของมันนะครับคือมันสามารถทำให้เรามั่นใจได้ว่าการคุยสื่อสารระหว่าง core หรือระหว่าง Memory นะครับดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มี Error ที่ต่ำลงนะครับผมทำให้ตัวของ latency นะครับต่ำซึ่งการที่ latency ต่ำหรือว่า failure ต่ำนะครับจะส่งผลกระทบต่อการประมวลผลใหญ่นะครับซึ่งทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการประมวลผลนะครับไวมากขึ้นและด้วยตัวของ Dynamic ไอ คิว นะครับอย่างที่บอกก็คือการที่เราอะครับสามารถยัดลงแปด core ครับได้ก็จะมีส่วนเสริมในเชิงของเราสามารถมี private แอล สอง นะครับแล้วก็สามารถใช้งานเป็นตัว แอล สาม จะสามารถเพิ่ม แอล สาม เข้ามาได้นะครับผมแล้วแต่ละ core นะครับนอกจากที่ว่าเราสามารถยัดได้แปด core เนี่ยเราสามารถปรับตัวของความถี่นะครับของแต่ละตัวให้เป็นไปตามที่เราต้องการได้ครับทำให้เราครับสามารถปรับจูนความเร็วว่าเราต้องการให้ core นี้เร็วเท่านี้นะครับเราต้องการให้ core นี้ทำงานที่เท่านี้นะครับเพื่อทำให้ประสิทธิภาพหรือว่าการประหยัดพลังงานนะครับสูงขึ้นตามที่เราต้องการหรือว่าตามที่ผู้ผลิตต้องการครับ
อืมในส่วนของ Cluster Migration นะครับตอนเวลาเปลี่ยนจาก Little น่ะไปยัง Big อะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นกับ แอล สอง Cache อะครับมันจะมันจะย้ายไปอีก cluster หนึ่งไหมนะครับ
ก็ <coughs> แอล สอง Cache เนี่ยมันจะไม่ได้ถูกย้ายข้ามคลัสเตอร์แล้วนะครับ มันก็จะยังอยู่ที่เดิมนั่นแหละ เนี่ย ช่วยเปลี่ยนสไลด์ไปหน้าที่แปดหน่อยครับ อ่า นี่ครับ ก็ถ้าหากสมมุติว่า Big เนี่ยต้องการ แอล สอง Cache จาก Little เนี่ย Big ก็จะทำการส่ง read request ผ่าน ซี ซี ไอ ไป จากนั้น Little เนี่ยก็จะตอบกลับมาว่ามีข้อมูลอยู่หรือไม่ ก็ซึ่งถ้าเกิดว่ามันมีอยู่ ซี ซี ไอ เนี่ยก็จะทำการส่งข้อมูลกลับไปให้ Big นั่นเอง เอาล่ะ ยังมีคำถาม ใครยังมีคำถามอีกไหมครับ ก็ถ้าไม่มีขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ